ว่าสิเก็บหอมรอมริบไว้ซื้อซูเปอร์คาร์ออกแต่รถให้นักร้องประจักษ์ชัยออกรถป้ายแดงสองคันให้โชค รถแห่นายห้างกินมาม่าก็ยอม หลังชีวิตเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นักร้องหนุ่มโชครถแห่หรือโชคโชคมงคล นอกจากประกาศเซ็นหย่ากับภรรยาสาว ณัฐจุฑารัตน์ออกโซเชียลยังไปเซ็นสัญญากับค่ายใหม่ไหทองคำกับนางห้างประจักษ์ชัยไหทองคำแถมยังอัปเดตคิวงานแน่นๆเลยช่วงนี้ โดยนางห้างประจักษ์ชัยไหทองคำยังทุ่มเทดูแลนักร้องในค่ายไปจองรถตู้ป้ายแดง แม้ตัวเองบอกต้องกินมาม่าก็ยอมว่ามาออกรถให้นักร้องนายห้างกินมาม่า หลังจากบอกว่าจะจองรถป้ายแดงให้โชคสองคันไว้ใช้วิ่งงานนายห้างประจักษ์ชัยได้โพสต์ภาพกับรถป้ายแดง พร้อมข้อความว่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโชครถตู้ จองรถตู้ให้ โชคโชคมงคล สองคันรับคิวทัวร์คอนเสิร์ตทั่วไทย ด้านหนุ่มโชคก็ได้แชร์โพสต์พร้อมแคปชั่นว่า ขอบคุณครับนายห้าง นายห้างยังโพสต์ภาพกินมาม่าพร้อมแคปชั่นว่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมยอมกินมาม่าย้อนหน้าใหญ่ ขอบพระคุณ เค มอเตอร์รามอินทรามีมาม่าไว้บริการ ว่าสีเก็บหอมรอมริบไว้ซื้อซุปเปอร์คาร์ขับคือเขา บุญเฮากะทานฮอดออกแต่รถเหออกแต่รถตู้ให้นักร้อง ไปหาเงินหาคำสาก่อนตอนนี้กินมาม่าไปก่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนายห้างไหผู้หน้าบาน